สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสลามอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสลามค่ะ สองสูตรด้วยกันนะ สูตรแรก นี่เลย เสียงจิ้มฟินมากเลยนะคะ จะออกหมากฝรั่ง พุดดิ้ง เจลลี่ เป็นไปทุกสูตรเลย ยืดด้วยนะ นี่ไม่ใช่สูตรฟูนะคะ สูตรฟูจะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่นี่ก็ทำเป็นสูตรฟูได้เหมือนกันนะ โอเค สลามสูตรต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูสลามสูตรต่อไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ในนี้ ฟังเสียงจิ้มกันก่อนเลยละกัน โอ้ จิ้มในนี้ก็ฟินแล้วว่ะ นี่จะเป็นสูตรพุดดิ้ง อันนี้จะยืดไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าเด้งมาก โอเค จะเด้งให้ดูนะ นี่เด้งมากเลย แถมจิ้มก็ฟินด้วย โอเคค่ะ เราจะลองเป่าลูกโป่งกันนะ นี่ค่ะ เป่าแบบแข็งนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ซับซับ โอเค เราเราเรามาเป่าสูตรแรกกันเลย อันนี้เก็บไว้ก่อน สูตรแรกคืออันนี้ค่ะ ถามว่าชอบสูตรไหนมากกว่า ชอบสูตรนี้มากกว่านะคะ อันนี้ใส่กากเพชรด้วย อันนี้จะเป็นเนื้อพุดดิ้ง แต่อันนี้จะเป็นเนื้อแบบ เจลลี่หมากฝรั่ง หมากพุดดิ้งนิดหน่อย อันนี้ไม่เด้ง แต่นี้ยืด แต่ก็จะขาดถ้ายืดแรงนะคะ โอเค ส่วนอันนี้ ยืดน้อยมาก เรามาเป่าสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรนี้จะเหลวๆหน่อยนะคะ ไม่ได้เหลว จะเนื้อแน่นแต่เป่าได้เหลว เป่าได้ไม่ค่อยดีนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ